สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าตามเคยครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายต๊ะพามากินหอยเชอรี่ย่างเนาะครับเบิ่งเป็นไม้ มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะครับพี่น้อง มา 4-5 ไม้โอ้ยใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของอ้ายต๊ะเองเบิ่งแดงจึ่งครึ่งพี่น้องเดี๋ยวโอ้ยอ้ายต๊ะว่าสิราดลงไปเลยดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะเบิ่ง ข้าใหม่ดูท่าจะกินยากอยู่นะครับเบิ่งเอาแบบนี้เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมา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 พี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เป็นเมนูกินเล่นเป็นเมนูอันนี้เนาะครับโอ้เอาออกง่ายบ่เนาะบาดนี้ส่งสิยากอยู่พี่น้องเลยบ่ทันใจขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ยอยู่ในไม้เอายากสุดยอดพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มเฮาก็ได้ใส่ละเนื้อหอยนี่กรุบๆดีครับครับแต่ตาบ่ได้ย่างแห้งเนาะครับคันย่างแห้งนี่เหนียว บ่ได้ถอดออกแต่ที่แรกพี่น้องเอ้ย เราลงไปแช่น้ำจิ้มไว้เลยครับ โอ้ถอดออกยากเด้อพี่น้องเด้อ มันโดนไฟมันเริ่มแห้ง ถอดออกยากจังหน่อย ดอกข่าครับเพิ่มความเผ็ด หัวหอยก็นัวอยู่แล้วนะครับ มาใส่กับน้ำจิ้มแห้งคัก ใส่กับตำบักหุ่ง ใส่กับส้มตำคือสิคักหลายพี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮ็ดเป็นกับแกล้มเนาะครับ ต้องทอดออกแบบนี้แหละพี่น้อง จั่งสิถนัดแน่ เอา ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หัวหอยเชอรี่ครับ ฟ้าก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่พี่น้องผม ครึ้มซื่อๆ ฝนบ่ตก หลายมื้อแล้วครับ ฝนบ่ตก โอ้ย เด็ดคักพี่น้องเอ้ย ไปละครับบาดนี้ โอ้ คักๆ เผ็ด อ้ายต๊ะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ มาเป็นกำลังแรงใจให้อ้ายต๊ะ อ้ายต๊ะฝากนำเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์เนาะครับ <coughs> พอได้ให้อ้ายต๊ะได้สู้ต่อไปครับพี่น้องครับ วันนี้อ้ายต๊ะลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ